สวัสดีครับ Electronic Pro Design ครับ วันนี้นำเสนอผลงานนะครับ ชุดควบคุมตู้อบมอเตอร์นะครับ ส่วนประกอบของเครื่องนะครับ ที่เรามองเห็นกันด้านนอกก็จะเป็นจอนะครับ LCD นะครับ แสดงค่าอุณหภูมิ ความชื้น แล้วก็พวกอุณหภูมิที่ตั้งไว้ ความชื้นที่ตั้งไว้นะครับ จากนั้นถัดมาก็จะเป็น keypad นะครับสำหรับการควบคุมการใช้งานของเครื่องนะครับ ด้านล่างจะเป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟแต่ละหลอดนะครับ แสดงสถานะแทนนะครับนั้นหลอดสีเขียวนะครับ ฮีเตอร์ back ก็คือฮีเตอร์ด้านหลังของเครื่องนะครับ ด้านหลังของชุดตู้อบฮีเตอร์ LR คือฮีเตอร์ด้านข้าง แฟนก็คือพัดลมของตู้อบนะครับ จากนั้นด้านข้างของเครื่องก็จะมีเซ็นเซอร์ ครับเซ็นเซอร์ใช้อ่านค่าความชื้นแล้วก็อุณหภูมิของตู้อบนะครับ แล้วก็จะมีสายนะครับ มี connector ไว้ต่อสายนะครับ เช่นตัวอย่างนี้ก็คือสายฮีเตอร์ L นะครับ ก็ฮีเตอร์ L คือต่อกับ ฮีเตอร์ด้านข้างซ้ายของตู้อบนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจำลองนะครับจะจำลองการทำงานของเครื่องคือเราจะใช้ เครื่องเป่าลมร้อนต่อการทำงานเข้าไปนะครับ ซึ่งฮีเตอร์ที่ใช้งานจริงๆก็คือจะเป็นฮีเตอร์ตัวนี้นะครับ นี่คือฮีเตอร์ของจริงที่เราจะต่อใช้งานจริงนะครับ สำหรับนะครับการทำงานของเครื่องนะครับ เบื้องต้นเนี่ย เมื่อเราเปิดเครื่องเข้ามานะครับ ถ้าอุณหภูมิในตู้อบเนี่ยต่ำกว่าที่กำหนดนะครับ ฮีเตอร์2อันนี้นะครับ ก็คือฮีเตอร์ back แล้วก็ฮีเตอร์ด้านข้างฮีเตอร์ด้านหลังฮีเตอร์ด้านข้างเนี่ยจะทำงานพร้อมกันนะครับ จนกว่าอุณหภูมินะครับ จะสูงกว่าที่ตั้งไว้ ฮีเตอร์ด้านหลังจะหยุดการทำงาน แต่ว่าฮีเตอร์ด้านข้างเนี่ยยังจะทำงานต่อไปนะครับ ซึ่งมันก็จะทำงานไปเรื่อยนะครับ จนกว่านะครับความชื้น นะครับ ความชื้นในตู้เนี่ยจะต่ำกว่าที่ตั้งไว้นะครับ เมื่อความชื้นต่ำกว่าที่ตั้งไว้นะครับ เวลาจะเริ่มนับ นะครับ เช่นเราตั้งหน่วงเวลาที่1นาทีนะครับ เวลาก็จะเริ่มนับหน่วงไป1นาทีนะครับ จากนั้นเมื่อครบ1นาทีนะครับ พัดลมในตู้อบก็จะทำงาน นะครับนะครับ เดี๋ยวแล้วก็จากการทำงานเนี่ยก็จะมีการตั้งค่าเครื่องนะครับ ก็สังเกตว่าจะมีทั้งอุณหภูมิ แล้วก็ความชื้นนะครับ แล้วก็ระยะการหน่วงเวลา ซึ่ง ตู้นี้นะครับก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ จะเข้าไปตั้งค่าเครื่องนะครับ ก็ ดอกจันนะครับ เพื่อเข้าตั้งค่า เลือกโหมดตั้งค่าคือถ้าเป็นโหมด1นะครับ1ก็คือตั้งค่าอุณหภูมิ นะครับ นะครับ1คือตั้งค่าอุณหภูมิสักครู่ นะครับ1คือตั้งค่าอุณหภูมิ ถ้าเข้าเลข3ก็คือตั้งค่า ระยะการหน่วงเวลานะครับ ผมจะเข้านะครับโหมด1เพื่อตั้งค่าอุณหภูมิก่อนนะครับ กดแล้วก็ปล่อย1ครั้งนะครับ ตอนนี้นะครับสังเกตว่า temp set ก็คือการหน่วงเวลาเนี่ย นะครับ มันตั้งที่ 45 องศา C นะครับ คือองศาเซลเซียสนะครับ ผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ผมก็กดไปนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่สัก 35 นะครับ เมื่อผมได้แล้วนะครับ ผมจะตั้งค่าความชื้นนะครับ ผมกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อเลือกให้ลงมานะครับ ความชื้นผมจะตั้งไว้ที่ประมาณ 30 นะครับ 30% นะครับเมื่อได้ค่าตามต้องการแล้วผมก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม1ครั้ง สี่เหลี่ยมค้างไว้นะครับค้างไว้เพื่อออกมาจากโหมดดังนั้นผมเข้าโหมด3เพื่อตั้งค่ากำหนดเวลาของเครื่องนะครับ ผมจะตั้งค่ากำหนดเวลาไว้ที่1นาทีตัวอย่างเช่นผมตั้งไว้เปลี่ยนเลขให้ดูครับว่ามันเปลี่ยนได้ถ้าตั้งอย่างนี้ก็คือตั้งไว้5นาทีนะครับ วัตต์ด้านล่างนะครับก็คือ แรงม้า ของมอเตอร์ที่เราต้องการนำมาอบนะครับเราก็จะรู้ว่ามอเตอร์ตัวนี้มันเท่าไหร่แต่ว่าเลขนี้จะไม่มีผลต่อการทำงานของระบบใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมจะตั้งเวลากลับไปเป็น1นาทีนะครับผมก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม นะครับเพื่อ เลื่อนหลักในการตั้งไปนะครับตั้งที่1นาที เสร็จแล้วผมบันทึกนะครับกดปุ่มสี่เหลี่ยมค้างไว้ แล้วก็เมื่อออกจากโหมดกดปุ่มดอกจันค้างไว้ นะครับการใช้งานของเครื่องนะครับก็คือกดปุ่มสี่เหลี่ยม1ครั้งนะครับจะมีระยะเวลาในการนับถอยหลังนะครับ2วินาทีนะครับ นะครับ2 1แล้วก็ ทำงาน นะครับ นะครับเบื้องต้นนะครับ อุณหภูมิผมตั้งไว้ที่35นะครับ ความชื้นอุณหภูมิตั้งไว้35ความชื้นตั้งไว้30อุณหภูมิปัจจุบันนะครับ32ความชื้น49นะครับดังนั้นเมื่ออุณหภูมิ ปัจจุบันนะครับต่ำกว่าอุณหภูมิที่ตั้งไว้ ฮีเตอร์2ตัวทำงานนะครับ ผมจะจำลองนะครับในการใช้งานก็คือผมจะใช้เครื่องเป่าลมร้อนเป่าเข้าไปที่เซ็นเซอร์นะครับเป่าเข้าไปที่เซ็นเซอร์เพื่อให้ ตัวฮีเตอร์เนี่ยหยุดการทำงานนะครับแต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยเราจะเป่าเข้ากับฮีเตอร์นะครับ นะครับ สังเกตนะครับอุณหภูมินะครับก็คืออุณหภูมินะครับเมื่อสูงกว่าที่ตั้งไว้ก็คือ35องศาในกรณีนี้คือ37องศาเนี่ย ฮีเตอร์ตัวที่1หยุดการทำงานนะครับจากนั้นความชื้นนะครับความชื้นตั้งไว้30แต่ว่าความชื้นปัจจุบัน36นะครับ แล้วก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะครับ นะครับเมื่อความชื้นต่ำกว่านะครับหน้าจอจะแสดงเวลาในการหน่วงเวลานะครับ นะครับเริ่มหน่วงเวลา1นาทีนะครับ นะครับเมื่อหน่วงเวลาครบนะครับ ตามที่ตั้งไว้ก็คือ 1 นาทีนะครับ พัดลม นะครับ พัดลมในตู้อบก็จะทำงานนะครับ ก็คือนี่คือหลักการทำงานนะครับของเครื่องนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ทีมงานอิเล็กทรอนิกส์โปรดีไซน์ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ